แคปสติกเกอร์กลับมาแล้วค่ะ เห็นมาจากที่คนแท็กมาในสตอรี่ใช่ไหม เวลาเปิดกล่อง Coffee Subscription แล้วเขาได้สติกเกอร์เยอะแยะมากมายพวกนี้ด้วย ใช่แล้วคุณจะได้สติกเกอร์ 1 ชุดเมื่อคุณ sub Coffee Subscription กับเราในครั้งแรก เพราะว่าถ้าจะให้ทุกครั้งมันก็เหมือนเดิมจะเอาไปทำไมเยอะแยะ เอาไปครั้งแรกก็พอนะคะ แต่ว่าถ้ามีเซตใหม่มาก็จะให้ไปใหม่ เป็นรวมมีสติกเกอร์ที่กันเคยทำมานะคะ Hurry but make coffee ฉันรีบแต่ฉันก็จะชงกาแฟ ไปกินกาแฟห้องเราไหม เป็นสติกเกอร์เชิญชวนนะคะ เอาไปแปะแก้วกาแฟแล้วก็ยื่นไปให้คนที่คุณอยากจะชวนไปห้อง เราอร่อยกว่ากาแฟ อันนี้เป็นสติกเกอร์บอกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนยังไงนะคะ กาแฟยังไม่ขมเท่าใจคุณ ตัดพ้อเวลาไปจีบใครสักคนนะคะ ก็จะแปะแก้วกาแฟแล้วส่งไปให้เขา Home Brewer Club นะคะ ขอเป็นคนก่อตั้งคลับนี้ได้ไหมอะมันมีอยู่หรือยัง Master Barista Only at Home นะคะ เราจะเป็นบาริสต้าที่ระดับปรมาจารย์ ถ้าเราทำที่บ้านเองคนเดียวนะคะ เหมือนมาเล่าคอนเซ็ปต์ผมไม่ใช่ตำรวจกาแฟ อันนี้เป็นเหมือนสิ่งที่ต้องแสดงก่อนเข้าร้านกาแฟนะคะ อาจจะใครพกกระบอกไปเองก็แปะไปบนกระบอกแล้วก็ส่งให้บาริสต้าได้เลย เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ใช่ตำรวจกาแฟ ที่เหลือก็จะเป็นสติกเกอร์ไอคอนปุ๊กปิ๊กจุกจิกจากเรานะคะ Give me more coffee Give me give me more อะไรประมาณนี้ Perfect coffee when no one watching จะสกัดกาแฟได้ดีเสมอค่ะ ถ้าไม่มีใครมายืนจ้อง ยังไม่หมด คบกับพี่ฟรีกาแฟ อันนี้เอาไปใช้จีบได้นะคะ และอื่นๆ คุณจะได้รับไปเลย 1 ชุด แต่ถ้าอยากได้สติกเกอร์อย่างเดียวต้องไปซื้อแยกนะคะ บน cafnco coffeemarket